จ้ะลูกใหม่มีนะ ลูกรีวิวราคาในไลฟ์เลยลูกค้าขาย 1,490 มาดูซิว่าทำไมงานเด็กตัวนี้ถึงขายดีที่สุดในร้าน
ขายดีเพราะว่าลูกค้าเหมาเลยเนาะลูกค้าเหมาเยอะ
ไปเป็นร้อยแล้วอันเนี้ย น้องอินซี
ต้ม
โอ้โหป้ายแตกป้ายแตก
โอ้
ไปประกอบร่าง
ขนมเบื้องเวอร์ นี่คือกระเบื้องเลยอ่ะ4แผ่นเลยอ่ะ
อันนี้ โอ้โอ้โอ้
ไปประกอบร่างเดี๋ยวนี้
ลูกค้าวัยอนุบาลถึงประถมพี่รับเอา
อ่ะอนุบาลถึงประถมแม่
อุ้ย
พาราน่ารักสุดๆจะบอกว่า
มัดย้อมลูกค้า
ชายปนหญิงหญิงปนชาย
ใช
ลูกค้าถ้าเป็นไซส์อ่ะมันหนูว่าเต็มที่อ่ะน่า
่
มีผ้าเด็กไหมคะ
จะเป็น
จ๋า
ผ้าเด็ก
เอานี่ไงแม่
นี่ไงแม่หนูกำลังเปิดงานเด็ก
กำลังเปิดอยู่ค่ะ และนี้เป็นมัดย้อมเป็นฮูดค่ะลูกค้ามีฮูดด้วยสวยอะ่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยน่ารัก
หมดค่ะพี่หมด
หนูใส่ได้เลยนะเนี่ย
จริงอ่ะหนูต้องบอกว่า
อุ้ยรู้สึกว่าจะมีเหลือลูกสองลูกให้พี่เขาไปก่อนก็ได้
จะบอกว่าลูกค้า นางจะได้ถึงประมาณถ้าตีเป็นไซส์เด็กได้ประมาณ150นะคะลูกค้า
อุ้ยลูกค้าหนูใส่ได้ทุกตัวเลยนะใครไซส์
ใช่ใช่
S S ไซส์ S
เราต้องบอกว่าอันเนี้ยที่พวกหนูเนาะทุกคนเลยผู้หญิงเนี่ยประมาณ150แม่พวกหนูจะใส่ได้แต่จริงๆคืองานเด็กนะหนูจะสว่มทรงให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะแต่จริงๆคืองานเด็กแม่
ใช และอันนี้เท่มากอ่ะลูกค้า
ตัวแบบ ถ้านับเป็นไซส์เด็กก็ใหญ่สุดประมาณ XL ของเด็กนะคะลูกค้า
เท่มาก
น่ารักเลยเป็นทรงแบบนี้
มีฮูดด้วย
เดี๋ยวเอาหุ่นเด็กมาว่ะ
ตัวนี้ก็มีฮูดลูกค้าแล้วสวยอ่ะ และนี้ ไม่ได้กันหนาวอย่างเดียวนะเนี่ย มีกระเป๋าหน้าให้ด้วยค่ะลูกค้า
ไม่สวยอ่ะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักเลยเห็นปะ
อุ้ยน่ารักมาก
ลูกค้า ตัวเล็กไงเลยใส่ได้
แบรนด์เยอะมากรุ่นนี้ลูกค้า
หนูโชว์ไว้ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนกันให้ดู
ไว้อนุบาลถึงประถมนะ
ลูกค้าตัวนี้นะพาราอยู่ที่ 1,690 นะคะลูกค้ารีวิวเหลือ 1490 ใครรับแจ้งได้เลยนะคะ
อยากได้กระสอบกางเกงชายมีไหมคะ
กางเกงอะไรอ่ะแม่
เด็กเด็กกางเกงเด็กชาย
หมด
มีไหมมีไหมมีแต่ตอนนี้หมด
หมด ตัวนี้ก็สวยอ่ะมีฮูดด้วยลูกค้า
หมด NBA ค่ะลูกค้าแบรนด์เยอะมากรุ่นนี้
แม่ดูดิ
ลูกค้าป้ายอีกแล้ว
หลายคนซื้อไป
ใช่
NBD ค่ะ
บริจาคก็ได้
ดูดิ
อันนี้ที่เราเปิดกันครั้งที่แล้วเนาะน่าจะเป็นพูม่ายุนพูม่าไนกี้อาดิดาสคือออกทุกแบรนด์นะ
สวยอ่ะ
แชมเปี้ยน
คะลูกค้าแชมเปี้ยนอะไรเงี้ยมีหมดนะเนี่ยดูดิ
ลูกค้า แบรนด์อีกแล้วแชมเปี้ยน แล้วดูดิ
สวยมากแม่
หนูใส่ได้อ่ะลูก
อันนี้เป็นฮูดนะคะลูกค้าเป็นฮูด
เป็นฮูดล้วนค่ะ
ไซส์เล็กๆ คนโตๆนี่ก็ใส่ได้เหมือนกันนะเนี่ยลูกค้าดูดิ นี่มันคือผ้าเด็กนะ
หนูไซส์ใหญ่ได้ประมาณ150 น้องเขาไซส์มินิกันนะที่เนี้ย
ใช่สูง เราสูงกัน
ใช
ลูกค้า
่
150ลูกค้าก็เลยใส่ได้นะคะ
ดูดิ
พาราน่ารักนะแม่มีฟีดไหมคะฟีดขนฟีดเหรอแม่หมดจ้ะ
ฟีดหมด ติดจองอยู่อ่ะพี่
อุ้ย
รอลูกค้ามารับ
อันนี้ก็
เดี๋ยว
ของอันนี้น่า
น่ารักอ่ะ
อันนี้จะปล่อยหมดละ
จะขึ้นช้าแน่เลยพี่ตง
อันนี้เท่มากอ่ะ เนี่ย
แล้วทำไม
แล้วมีฮูดทุกตัวเลย
อันรีวิวมันขึ้นช้ากว่า หรือ
จริงเหรอ
หรือว่ามันเป็นเน็ตเหรอ
ใช่หนูว่าน่าจะเน็ตด้วยแหละเหมือนที่เราดูอะถ้าพอหลังจากเราลงไลฟ์เราดูมันก็ขึ้นไม่เหมือนกันแล้วทีเนี้ย
ลูกค้าสีน้ำเงิน
คอมเมนต์
สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ดูดิ
แล้วมีฮูดทุกตัวเลยนะที่เปิดมาเนี่ยลูกค้า
น่ารัก ใช่อันนี้ เป็น sweater hood ตัวนี้เป็น
คุ้มอ่ะ ใช่
hood
ฮูดเด็กอ่ะ
คือพารานางจะแบบ น่ารักแบบนี้แหละแม่
อุ้ยลูกค้าอันนี้ผ้าสปอร์ตสปอร์ตหน่อยอ่ะ
แบรนด์เยอะนะลูกค้านะ
คือลูกค้าเหมากันไปเลยอะงานเด็กอะลูกค้า
ไป ใช่ เนี่ยลูกค้า
ดูดิ น่ารัก
ใช่ อันนี้สปอร์ตหน่อยเนี่ย
น่ารัก
พาลูกออกไปวิ่งออกกำลังกายได้เลยอ่ะ
อันนี้ไนกี้
1690เท่านั้นลูกค้าค่ะ
ดู อินซีส้มนะคะลูกค้าป้ายอินซีส้มเนาะสำหรับใครที่อยากหางานเด็กไปขายหนูแนะนำเลยนะคะลูกค้าอีกหนึ่ง item เพราะว่านางอะแบรนด์เยอะลูกค้าแชมเปี้ยนค่ะลูกค้าป้ายด้วยนะ อ่ะดู
ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะแชมเปี้ยน
ใช่เป็นคาคะเนาะมีทั้งผู้ชายผู้หญิงลูกค้าแต่ว่าเป็นสวมหัวทั้งหมดนะคะลูกค้า
ลูกค้า อันเนี้ย เป็นขอบได้เลยอ่ะดูดิ
สวมหัว
ฮูดขอบอ่ะ
วิน่ารัก
มันใช่ดูดิ หนูใส่ได้เหมือนกัน
แชมเปี้ยนอีกแล้วเห็นปะแม่แบรนด์เยอะมาก
แชมเปี้ยนดูสกรีนแน่น
นางจะมาแบบ
เจอร์ซี่ค่ะตัวนี้
แบรนด์อะช่ำและดูถามจริงแม่ 1,690รีวิวใครรับแจ้งได้เลยนะคะลูกค้า
ลูกค้าเจอซี่ค่ะ เท่อีกแล้วอ่ะ อยากใส่เองทุกตัวเลยลูกค้ามันสวยมากอ่ะ
จริงมันเข้าตัวพอดีอะ
อุ๊ย อันนี้สกินมาสวยมาก
เน่
แชมเปี้ยน overprint ค่ะ
ดูสิ
อุ๊ยแชมเปี้ยนออกเยอะมากหนูโชว์ติดกันหลายตัวแล้วน่ะ
ใช่ แบรนด์เยอะมากลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่คุ้ม
โชว์ทุกตัวนะแม่หนูไม่ใช่ว่าหนูเอาแต่แบรนด์ออกมาโชว์ให้ดูนะมีแบรนด์ไม่แบรนด์คละกันไปนะคะในกระสอบอะ
ใช่ ลูกค้า
แขวนไม่ทัน
นี่เนาะ
มัดย้อมตัวนี้ก็น่ารักแต่เนี่ยดูดิ
มีทั้งชายหญิงปนกันไปเลยค่ะลูกค้าในกระสอบนะคะเป็นฮู้ดทั้งหมดเลยแม่เอาไปทำราคากันได้เลยอะงานเด็กอะหนู
น่ารักมากลูกค้า
ประมาณวัยประถมอนุบาลประถมได้นะลูกค้า
บอกให้ แม่ไปขายตัว50ก็ได้เนี่ย เอาไวๆเนี่ย
ไม่มีคนช่วยแขวนแล้วตอนนี้
ลูกค้าฮูดดำสวยอ่ะ
ดู เท่ๆสีดำ
กันตัวนี้กันแดดได้ด้วยนะหนูว่า
อุ้ยสวยอะ
เนี่ย
แบรนด์เยอะด้วยลูกค้า
ใช่
ทั้งแบรนด์แบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบรนด์ในห้างแล้วก็แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ต่างประเทศอะลูกค้าบางทีเราอาจจะไม่ได้รู้จักเนาะลองไป search กันนะคะมันแพงนะแม่แต่เราไม่รู้ราคาแบบ เราพอเราไม่ได้เห็นว่าแบบมันคือแบรนด์แบบที่เราคุ้นตาเราอาจจะไม่รู้จักเนาะแต่จริงๆเขาแบบมันแพงมีราคานะคะลูกค้า
ลูกค้าฮูดมีกระเป๋าหน้า
ค้าจะรอ jogging pants รอแป๊บหนึ่งนะ
แล้วฮูด
ลูกค้ารออยู่ไหมแม่
บอ แล้วฮูดมีอย่างนี้ด้วยอ่ะลูกค้าเป็นสีเล่นสีข้างหลังข้างหน้า
แม่รอ jogging pants หนูอยู่หรือเปล่า
สวยมาก
สเวตเตอร์อะแม่
นี่ซาร่า
ลองเกงสเวตเตอร์หนูดูหรือเปล่า
ลูกค้าอันนี้ป้ายอีกแล้ว
ไนเกอร์
ซาร่าค่ะ อุ้ยสีแดงแรงฤทธิ์มาก
ไนกี้ค่ะ
อุ้ยสวยมาก
ดูดิ
ลูกค้าเท่อะ เนี่ย
อุ้ยแต่หนูรู้สึกว่ากระสอบนี้แอบแบบว่าไซส์ดีเลยนะลูกค้า
ใช่
ได้แบบเด็กโตได้อยู่
เดอร์
มีแบบสวมไหมคะ
แบบสวมของเด็กเหรอคะลูกค้า
ทั้งสวมทั้งผ่าหน้าเลย
มี
ใช่
ลูกค้า
หนูมี
ค่ะ
เนี่ยแหละตัวนี้
ค่ะทั้งสวมก็คือเป็นคอกลมสวมหัวมีลูกค้า
แล้วก็มีเป็นฮูดสวมหัวก็มีนะเนี่ย
อ่ะ อันเนี้ยคือสวมหัวแบบเขาเรียกไม่ได้ที่ต้องพูดว่าแบบฮูด
เนี่ยลูกค้า โอ้โห
เออ นี่
ลูกค้าไซส์แบบหนูคือใส่ได้อะหนูเชื่อ ดูดิ
อ่ะสูอ่ะ
ลูกค้าเด็กโตเด็กเล็กมีหมด
สวยมาก
ใช่เด็กโต
นะ
ใช่
เด็กเล็กมีหมด อย่างเช่นถ้าเด็กโตเนี่ยก็เทียบกับเหมือนไซส์พวกหนูเนาะ หนูจะสูงกันอยู่ประมาณนับใส่เสื้อผ้ากันไซส์150นะคะ ก็คือเด็กโตสุดความสูงประมาณ150อ่ะ เออใส่ได้ แต่เป็นงานเด็กนะ
แบบสวมของผู้ใหญ่มีไหมคะ
สีชมพูหวานแหววค่ะ
แบบสวมเหรอคะลูกค้า
ไหนพวมสวมหัวเมื่อกี้เลยจ้ะ
มีค่ะลูกค้าสวมหัวของผู้ใหญ่เป็นตะกีนนะคะ ลูกค้ารหัสมันคือรหัส LHK เป็นญี่ปุ่นวิวค่ะในพารา 1,990 หนูถามจริงแม่ หนูงงมากพาราเสื้อกันหนาวญี่ปุ่นไม่เกิน 2,000 น่ะแม่ แล้วคือแบรนด์เยอะมากนะลูกค้าสามารถไปดูย้อนหลั่งได้นะคะ
ใช
ไม่ต้องดูของวันนี้ก็ได้ ลูกค้าไปดูหน้าช่องได้เลยหนูมีลงให้
ฟิลล่าตัวนี้สวย
เนาะพี่ต้อง
ฟิลล่าสวย
สวยเนาะ แบรนด์เยอะมาก
อุ้ย ตัวนี้คือสวยมาก
น่ารัก
สีบาร์บี้บาใจอ่ะลูกค้า โอ้โห
อ่ะดูแม่
เอาอะไรมาไม่สวยอ่ะลูกค้าดูดิ แล้วเขา
แม่หนูว่าไซส์มันขายง่ายนะ
สกรีนมาดีมากเลยอ่ะลูกค้า
สวมหัวผู้หญิงจะมีเป็นที่หนูรีวิวไปตะกี้ได้เลยค่ะแม่ LHK นะคะ นี่
ลูกค้าตัวนี้ก็สวยเขาไม่ได้มีสกรีนแค่ข้างหน้านะคะตัวนี้
สวยจึง สีเทาสวยมาก อุ้ย
นี่ข้างๆที่แขนเขาก็มี
อาดิดูด
โอ้น่ารักมาก
อาดิดูด อาดิดูจูจูด หอมอะ อ่ะ นี่แม่ อาดิดาสค่ะ ตัวนี้ใครรับนะคะ ลูกค้า 1,490 บาทสำหรับกระสอบนี้เท่านั้นนะแม่ ลูกรีวิวหนูมีแค่อย่างละ 1 ลูก มีแค่อย่างละ 1 ลูกนะแม่ ใครทันเอาไปได้เลย ใครทันเอาไป นี่ ดู
อุ้ย
สวยๆ
I love
I love my job
ใช่เรา love my job มากลูกค้า
อุ้ยดูดิอุ้ยพี่เปิ้ลแน่นมากอ่ะ
แน่นโปโล
ดูดิลูกค้า
โปโล
เป็น แบรนด์อะไรเนี้ยน่าจะเป็นแบรนด์
ลูกค้าป้ายอีกแล้ว โปโรค่ะ แบรนด์คือแบบออกเยอะอ่ะ
ต่างประเทศ
ดูดิ
สวยมาก ดูสกรีนก่อนพี่สาว
หา
ชายหญิงปนกันนะแม่
เนื้อผ้าดีมากลูกค้า
ชายหญิงปนกัน
กินอย่างแน่น
ไป เราจะไปท่องโลกอวกาศกันนะคะลูกค้า
เอาอวกาศด้วยอ่ะ
อ่ะอวกาศด้วย
ไป
อันนี้ไม่ใช่อวกาศนะ มันเล่นเบสบอลหรือเปล่า
เอาอะไรเห็นใส่หัวอยู่
เออมันเล่นไป
ไปอวกาศละ
สวยมากแล้วสกรีนดีมากอ่ะไม่ได้สกรีนกะโหลกกะลานะ
แม่สวยมาก อุ้ยทำไมหอมจังอะ
ดูป้ายแบทแมนเนี่ย
มันเหมือนแบบ มันเป็นเหมือนกลิ่นห้างอะ
แบทแมนก็ป้ายมันใหม่อ่ะลูก
ดมดิเอาดมดิ
มันไม่ได้เหม็นเลยอ่ะลูกค้ามันหอมอ่ะ
ดูผ้าไหนสกรีนหน้าหน่อย
นี่แบ็คแมน อุ้ยแบ็คแมนเท่มาก
พิสูจน์ให้พิสูจน์หมดอะ
ดูป้ายแบทแมนป้ายแบทแมน
สวยมาก
ลูกค้า ดู
แล้วป้ายแบ็คแมนอะลูกค้า
แบรนด์ชำ
ใช
ป้ายมินเนี่ยน
่
แบรนด์ชำ
ไหนวะ
ป้ายมินเนี่ย
ลูกค้าป้ายมินเนี่ยน
ป้ายมินเนี่ยนมันเขียนว่าอะไรอ่ะ
มันคืออะไร
แล้ว
เนี่ยลูกอ่ะ
สกรีนดีมากดูดิ สกรีนไม่หลุดเลยอะลูกค้า
ใช่ลูกค้าเราฉีกกันให้ดูเลยนะถ้ามันแบบมันติดมาเพราะว่าหนูก็อยากให้ลูกค้าเห็นนะคะว่า
อุ้ย
มันเป็นลายอะไรจริงๆหนูนี่แหละก็อยากเห็นด้วยว่ามันคือลายอะไร
สีม่วงคือสวยมากอะมีกระเป๋าหน้าด้วยนะลูกค้าตัวเนี้ย
แม่เป็นคละไซส์กันไปนะคะชายหญิงปนกันไปเลยนะคะลูกค้า พาราคือน่ารักเลยนะคะลูกค้าพาราน่ารักเหลืออยู่ที่ 1,490 บาทลูกค้า 1,490 ใครรับนะคะลูกค้าแจ้งได้เลยนะน่ารักมาก
ผ้าตัวนี้ลื่นมาก ดูดิลูกค้า
ดูดิ
อันนี้เขาเรียกแบรนด์อะไรนะ
แชมป์
แชมเปี้ยน
พี่ต้องตารับค่ะ
เออ
ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่หนูจะบอกว่ามัน
ค่ะ อันนี้เรียกอะไรนะมองมองวะ
ไซส์มันดีมากเลยอะเป็นแบบ
อะไรมอง
หนูเห็นน้องไซส์แบบอย่างเงี้ยเยอะนะ
อะไรมองมอง
อะโมอาร์ต
เอามออัดเหรอ ว้ายเรียกผิด
ไซส์ดีมาก นางจะเป็นไซส์แบบ ประมาณ100ที่หนูเห็นหมายถึงลูกนี้นะ
ตู่ป้ายอยู่ไหน
สตาร์ทอนุบาลถึงประถมจ้ะ
ใช่ มีหมด
อุ้ย สกรีนน่ารักมาก
ช่องว่าอะไร
ดูดิ
ช่องว่าอะไร
ลูกค้าไซส์ดีสวยเลย
ป้ายอินซีส้มค่ะ
อุ้ยตัวนี้สวยป้ายอยู่ไหนแล้ววะ
ลูกค้าตัวนี้สวยมากอะแล้วเขาไม่ได้มีสกรีนแค่ตรงนี้นะลูกค้าข้างหน้า
อุ้ย
นี่ ที่ฮูดเขาก็มีสกรีนให้ค่ะลูกค้าดู
สวยมาก
สวยมาก น่ารักมาก
อ่ะไปต่อแม่เห็นหนูพี่เปิ้ลหรือว่าพีคใส่อ่ะอย่าตกใจนะมันเป็นงานเด็กนะแต่แค่
มันเป็นงานเด็กแต่คือพวกหนูตัวเล็กกันเฉยๆ
ใช่ลูกค้าหนูอยากที่อยากใส่อ่ะอยากให้ดูว่ามันเป็นทรงยังไง
ทรงเขาสวยจริงนะ
คือน่ารักมากพี่เปิ้ลตัวนี้น่ารักนะ
อุ้ยผ้านี้ดีมากเลยอ่ะ
แบรนด์
หนูอย่ามือใส่ลูกไปเร็ว
ลูกค้าสวยมาก
ห้ามโชว์เยอะ
อย่าโชว์เยอะของไม่พอ
ไปไม่ทันนี่ คาโมพูม่า
สวยมาก
Quiksilver เอาไป Quiksilver
ดู แบรนด์เยอะเวอร์
ลูกค้าแบรนด์อีกแล้ว Quiksilver
ลูกค้าลูกใหม่หนูมีนะใครรับนะคะแจ้งได้เลยให้ในพารัน 1,690
อันนี้2 ขวบ ดูหน้าหลังเลยประมาณ2 ขวบไซส์นี้
ลูกค้าตัวนี้ประมาณ2 ขวบอะ
1,690สำหรับลูกใหม่นะจ๊ะ
ขวบ 2 ขวบวิสกินหน้าหลังเลยลูกค้า ฮูดสวยมาก
เนี่ย
มัดย้อมค่ะ
เซลค่ะเซล
แม่ต้องเอาไปแบบตีฟูอ่ะหนูบอกเลยว่ายังไงก็คือสวยนะคะ
ใช่ ขนาด
ซา
ลูกค้า
ยังไม่ตีฟูนะนี่เซล
ร่าซาร่า
เพราะว่าน้องมาในกระสอบน้องยับแม่อาจจะดูยากเลยแหละพอมันมีสกรีน
ใช่
detail อะแต่ว่ามันแบบอุ้ย
อุ้ย
ซาร่า
ชมพู ชมพูหวานแหววว่าลูกค้า
ซาร่าตัวนี้ไซส์ 140แม่
สวยมากสี
เดี๋ยวมัน ไม่ไหวแล้ว
สวยมาก
เอาเลยลูกดึงไปเอ้ยแม่ไปไป
พี่เปิ้ลปวดหลังเลยรอเชื่อปะ
เขียวเหนียวซับค่ะ
เชื่อไหมไม่ได้ชูนะแต่อยู่แต่อย่างเงี้ยเจ็บ
สวยมาก
เอาสกรีนแน่นๆเลยจ้า
อุ้ย
แม่ดู
ข้างหลังไอ้ข้างหน้าสวยไม่พอสกรีน
H&M ค่ะ
ข้างหลังยังสวยอีกอะสกรีนอะ
วิสวย
นี่ใครรับอีก 1,690มาเสร็จกอรี่
เท่มากเลยอะ
1,690 แม่น่ารักอ่ะดู
ใช่
งานแบรนด์เยอะมากค่ะลูกค้าใครรับลูกใหม่แจ้งได้เลยนะ
สีดำก็น่ารักอ่ะเท่ดิ
ดู ใกล้แล้วแม่ใกล้จะหมดแล้ว
อันนี้เขียวเขียวน้ำทะเลหน่อยลูกค้าสวยอ่ะอุ้ยตัดกับสีเทาสีดำ
two-tone
ใช่สวยมากอ่ะ
อ่ะดู ลูกค้า พี่ต้องเห็นไหม
เห็นจ้า
น่ารักอ่ะ
ใช่มัดย้อมสกรีนสวยมาก สกรีนไม่แตกเลยดูดิข้างๆอ่ะลูกค้า
จำลอง เหตุการณ์ ลูกค้าพี่วันแป๊บนึงใจเย็นดิ
เอาเรายังไม่หมดอีกเหรอ
เร่งยังเลยวะ เว้ยอันนี้ก็น่ารัก
อุ้ย นี่ I love TikTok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 
ลูกค้าตัวนี้ก็น่ารักมากอุ้ยเขาปักมาดี มากเลยอ่ะ
I love TikTok ลูกค้าเดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างงานกันนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็น ฮูดนะคะ ลูกค้าสวมหัวงานเด็กนะคะ
CDH 3,900จ้ะ
เริ่มต้นอยู่ที่2ขวบนะคะ ลูกค้าถึงความสูงประมาณ150ในไซส์เด็กเนาะตัวนี้เป็นป้ายอินทรีส้มค่ะในพารา 1,690 บาทเดี๋ยวหนูให้ดูตัวอย่างงานกันนะคะ ลูกค้าเป็นชายหญิงคละกันไปเลยแม่คละผสมกันไปเห็นไหมคะพี่ตง นี่นะแม่ใครอยากได้นะคะฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะคะ ลูกค้าสำหรับอินทรีส้มเสื้อฮูดค่ะลูกค้าไซส์ดีมากนะคะ ลูกค้าพารา 1,690 บาทนะคะ ลูกค้าลูกรีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะแม่ใครอยากได้ลูกใหม่มาได้เลยค่ะ แต่หนูรู้สึกว่าไซส์ดีมากไม่ได้แบบเล็กเกินด้วยในอันเนี้ยนะ ในแต่ละกระสอบอะลูกค้านางก็จะมีแบบเล็กใหญ่กันไปปนๆกันไปนะคะ ตัวนี้ก็อินทรีส้มนะคะ ลูกค้าอินทรีส้มสวมหัวนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่ไม่ได้อยากได้แบบงานฮูดหนูก็มีเหมือนกันนะ inbox สอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ลูกค้าพวกเนี้ยต้นทุนตกต่อตัวประมาณ10 กว่าบาทเองปะ ใช่ไหมพี่เปิ้ลประมาณ10
ใช่
กว่าบาทแม่แล้วหนูถามจริงแบรนด์ออกเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นซาร่านะคะ ลูกค้าแล้วก็พวกงานเด็กอะเนาะนางก็จะมีแบบพวกดิสนีย์
แชมเปี้ยนไนกี้
อาดิดาสไนกี้
อาดิดาสฟิลล่า
ใช่มีเลยแม่ นี่นะคะ ลูกค้า
อันเดอ
เอาไปดูกันแม่ว่ามันคุ้มขนาดไหนนะคะ
ร์
ลูกค้าหนูให้ดูกันทุกตัวนะแม่ เวลาหนูเปิดรีวิวอะมีแบรนด์หนูแจ้งหมดนะ คิดว่าคุ้มค่านะคะ ไปต่อได้ลูกค้ารับไปได้เลย ลูกใหม่หนูมีลูกค้าทุกๆ ลูกอะจะเป็นคล้ายๆกันหมดนะ แต่ลูกนี้หนูเห็นออกแชมเปี้ยนเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าสำหรับงานนี้นะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะคะ ลูกค้าเสื้อฮู้ดเด็กนะคะ ลูกค้าอินซีส้มในพารา 1,690 บาทค่ะ ในรายการต่อไปเราจะเปิดอะไรคะ